สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็จะเอาเอกสารมาพูดให้คุณฟังนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการหรือคุณจะเป็นนักบัญชีนะฮะก็จะต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่เป็นประจำ
ค่ะ เพราะว่าเอกสารเหล่านี้ที่เราจะเอามาพูดกันเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยประหยัดภาษีมากขึ้น
ประหยัดภาษีเงินได้นิติบุคคล
ประหยัดภาษีเงินได้นิติบุคคลมากขึ้นหากคุณทำเอกสารต่อไปนี้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะจ่ายบิลค่าใช้จ่ายคุณจ่ายบิลคุณจ่ายเงินไปเพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเพราะนั้นเนี่ยในทางภาษีบอกว่าเงินที่คุณจ่ายไปเนี่ยแล้วคุณได้ใบเสร็จกลับมาเนี่ยต้องมาพิจารณาก่อนว่าใบเสร็จนั้นถูกต้องตามประมวลรัษฎากรหรือเปล่าเพื่อที่จะเสียภาษี
อืม
ถ้าไม่ถูกไม่สามารถเป็นค่าใช้จ่ายได้ในทางภาษี
ครับ
คุณก็จะเสียภาษีสูง แต่ประเด็นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เรามีวิธีการยังไงบ้างเพื่อที่จะทำให้บิลดังกล่าวนั้นมันถูกต้อง
อืม
แล้วก็ทำให้เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้เพื่อที่คุณจะเสียภาษีได้น้อยลง
ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมากันมานานฮะของนักบัญชีผู้ประกอบการที่ว่าอะไรมันเป็นค่าใช้จ่ายได้อะไรเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายในมุมบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายในมุมภาษีปนเปกันไปหมดเลยไม่มีเอกสารจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปัจจุบันนี้มันมี แนวทางปฏิบัติของสรรพากรออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะฮะก็คือในปีนี้นะฮะดังนั้นเราก็
ค่ะ
ควรจะต้องรู้กฎหมายใหม่เพื่อให้เราปรับตัวและทำงานได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
บางคนอาจจะตามกฎหมายมาแล้วอ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจงงๆมึนๆ
ครับ
นะคะวันนี้เราก็จะมาพูดให้ฟังเลยแล้วก็เอาเอกสารจริงเนี่ยมาโชว์ให้ดูเลย
ไม่คุณเห็นเลย
อือหือ
นะฮะว่าแล้วเดี๋ยวจะบอกด้วยว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเอกสารแบบนี้คุณจะไปหามาได้ที่ไหน
ค่ะ
บอกเลยไหมเดี๋ยวลืม
บอกเลยไหมได้ค่ะ
อ่ะวันนี้คุณเอาอะไรมาโชว์
วันนี้เราเรียกว่าใบรับเงินกับใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงิน
ใบรับเงินเนี่ยนะ
ค่ะ
ใบรับเงิน กับใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินสองใบนี้หาได้จากไหน
สองใบนี้หาได้จากไหนนะคะ search เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าใบรับเงินกับใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินจะมี แบบฟอร์มตัวอย่างให้ดูแล้วคุณก็มาสร้างเองใน Word หรือ Excel นะคะสร้างเองได้เลย นะคะอันนี้เราก็สร้างเอง Yellow เราสร้างเอง
เรามาให้คุณดูเป็นแบบอย่างนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ก่อนที่คุณจะพูดถึงลงลึกเรื่องเอกสารเนี่ยผมอยากให้คุณพูดว่า มันเป็นยังไงลักษณะของการจ่ายค่าใช้จ่ายไปเนี่ย
ค่ะ
ว่ามันมีบิลไม่มีบิลมีบิลที่เขายอมให้
ค่ะ
ถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนหรือไม่มีบิลเลยไม่ยอมให้ถ่ายอะไรเลยเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ
คือเจ๊จะพูดอย่างนี้ต้องเท้าความก่อนนะคะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีอยู่สองฝั่งก็คือทางด้านบัญชีกับภาษี ทางด้านค่าใช้จ่ายทางด้านบัญชีก็คือมีบิลค่าใช้จ่ายมานะคะแล้วก็นักบัญชีได้บิลค่าใช้จ่ายนี้ก็จะมาลงบันทึกบัญชีว่าเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ
อ่า ใช่ ดังนั้นผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะเมื่อจ่ายเงิน
อือหือ
คุณจะมีลักษณะการได้บิลแตกต่างกันไปกรณีที่หนึ่งได้
อ่า
ใบเสร็จ
ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี
รับเงินอ่ะ กรณีที่คุณได้ใบเสร็จรับเงินมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วยังไงไม่มีปัญหา
คือเมื่อคุณจ่ายเงินเนี่ยคุณก็จะได้ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีใบสำคัญจ่ายบิลเงินสดใบส่งของใบรับสินค้าอะไรก็ได้ทางบัญชีขอแค่มีบิลแล้วว่าจ่ายเงินตัวนี้จริงทางบัญชีก็จะลงเป็นค่าใช้จ่ายให้คุณ
ครับแล้วในทางภาษีล่ะ
ในทางภาษีเนี่ยมองอย่างนี้ค่ะว่า ต้องดูก่อนว่าเงินที่คุณจ่ายไปนั้นแล้วคุณได้บิลกลับมาบิลในที่นี้ทางสรรพากรเรียกว่าใบรับ เนี่ยนะคะใบรับเงินเนี่ยทางสรรพากรเนี่ยเขาบอกว่าต้องพิจารณาก่อนว่าบิลที่คุณได้รับเงินมาจากการซื้อสินค้าหรือค่าใช้จ่ายต่างๆเอามาใช้ได้ทางภาษีไหมมีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไขมากขึ้น
เอามาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ต้องมีกฎเกณฑ์ยังไง
มีกฎเกณฑ์ค่ะตามมาตราอะไรคะอาจารย์
ไม่รู้ 86/4 หรือ8
ไม่ใช่บิลค่าใช้จ่ายของสรรพากรเนี่ยเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะคะ
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายต้องห้ามตามมาตรา65 ตี65 ทวิเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น
เข้าใจว่าไปกับภาษี
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้พูดถึงค่าใช้จ่ายนะตัวค่าใช้จ่ายอย่างเดียวอ่ะ
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณรู้อย่างนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นนักบัญชีหรือผู้ประกอบการคุณต้องมาพิจารณาบิลของคุณก่อนว่ามันใช้ได้ทั้งทางบัญชีและภาษีหรือไม่เพราะทางภาษีไม่ใช่บิลทุกบิลจะลงไปให้จ่ายทางภาษีได้
มันต้องเข้าเกณฑ์ตามมาตรา65
มีเงื่อนไข คราวนี้เนี่ยเงื่อนไขของสรรพากรมีตัวหนึ่งที่จะพูดนั่นก็คือว่า สรรพากรเนี่ยจะลงไปให้จ่ายทางภาษีได้นั้นบิลดังกล่าวต้องมีทั้งชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้าหรือบริการ
ชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้าหรือบริการเลยเหรอ
ต้องมีชื่อกับที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้าหรือบริการ ข้อที่2จะต้องมีชื่อที่อยู่ของผู้ขายสินค้าและบริการ
อืม
นะคะและก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าได้จ่ายเงินนั้นไปจริง ก็คือมีการโอนเงินไปมีการจ่ายเงินสดไปเนี่ยนะคะ
อืม
ว่ามีการจ่ายเงินไปจริงเนี่ยถ้าเกิดเข้า2ข้อนี้เนี่ยนะคะก็คือมีชื่อที่อยู่ของผู้ขายสินค้าและบริการมีชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้าและบริการ
อืม
เข้า2จุดนี้นะคะถึงจะลงเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปต้องเกี่ยวข้องกับว่าจ่ายเงินไปเพื่อกิจการเพื่อบริษัทด้วยนะ
มันจะต้องเข้าตามมาตรา 65 ตีวงเล็บ18รายจ่ายที่ผู้จ่ายพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับแปลว่าถ้าเกิดพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับเนี่ยมันเป็นถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม
ใครเป็นผู้รับเงินใช่ค่ะ อือหือ
แต่ถ้าเกิดคุณสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้รับก็คือมีชื่อที่อยู่ของเขาแปลว่าเป็นรายจ่ายได้
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ ต้องเกี่ยวข้องกับกิจการด้วยใช่ไหม
คราวนี้หากการเป็นการจ่ายเงินน่ะค่ะอาจารย์จ่ายเงินที่จ่ายเป็นเงินสดมันพิสูจน์ได้ยากว่าเราได้จ่ายเงินไปจริง
เดี๋ยวก่อนนะดังนั้นสรุปก็คือใบเสร็จนั้นต้องมีชื่อ
ที่อยู่
ที่อยู่
ของผู้รับเงิน
ของ ผู้รับเงิน
ผู้รับเงินก็คือผู้ขาย
ครับ
สินค้าหรือบริการเนี่ยนะคะ
ว่าเขามีตัวตน
ค่ะ
แล้วยังไงแบบนี้เป็นค่าใช้จ่ายได้
ต้องมีชื่อที่อยู่เราด้วยนะ
อืม
มีชื่อที่อยู่ของผู้ขายสินค้าและบริการแล้วก็มีชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้าและบริการด้วย ก็คือของผู้จ่ายเงิน
อย่างนี้ได้ไหม อ่า
ได้ นะคะต้องมีสองฝั่งถึงจะลงเป็นค่าใช้จ่ายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเคยสังเกตไหมคะว่าบิลเงินสดนะคะบิลเงินสดที่คุณได้รับมานั้นน่ะมีแค่คำว่าสด สดเป็นผู้รับเงินซึ่งสรรพากรไม่รู้ว่าสดคือใครเพราะว่าไม่มีชื่อแล้วก็ที่อยู่เพราะนั้นบิลเงินสดดังกล่าวไม่สามารถ ที่เขียนว่าสดนะไม่ใช่บิลเงินสดทุกชนิด
อืม อืม
เฉพาะที่เขียนว่าสดไม่สามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายได้ทางภาษี
อืม
ทางบัญชีลงเป็นค่าใช้จ่ายได้ปกติทางภาษีลงเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะต้องหาบิลที่มันถูกต้องทางภาษีเนี่ยมาลงเป็นค่าใช้จ่ายได้เพื่อที่ทำให้คุณประหยัดภาษีมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการจ่ายเงินบางครั้งเนี่ยนะคะคุณจ่ายเงินไปจริงนะ คุณจ่ายเงินไปจริงแต่คุณเนี่ยก็ไม่สามารถเรียกเอาใบเสร็จรับเงินจากผู้ขายสินค้าหรือบริการได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาไม่มีให้
ครับ
เขาไม่มีใบเสร็จให้ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเขาจ่ายเงินไปให้เช่นเจี๊ยบจ่ายเงินให้อาจารย์มานพจริง อาจารย์มานพบอกเอ้ยเจี๊ยบบอกอาจารย์คะขอใบเสร็จด้วยค่ะ
เออผมเป็นบุคคลธรรมดาผมไม่ได้มีเอกสารอะไรสำหรับให้คุณหรอก
ไม่มีใบเสร็จหรอกแต่อยากจ้างอาจารย์มานพเพราะเขาเก่ง
ผมซ่อมคอมพิวเตอร์เก่ง
อาจารย์มานพซ่อมคอมเก่งอยากจ้างอาจารย์มานพอ่ะแล้วก็ถูกด้วยที่สำคัญ
อ่ะ
<laughs> อยากจ่ายอยากจ้างแต่อาจารย์มานพไม่มีใบเสร็จนะแต่จ่ายเงินไปจริงนะแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้บิลอะไรมา
ทำยังไง
ทางภาษีลงเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้
ครับ
อ้าวแล้วแค่เขียนแค่ใบสำคัญจ่ายขึ้นมา เขียนบริษัทเราเจี๊ยบเนี่ยเป็นคนเขียนใบสำคัญจ่ายขึ้นมาว่าจ่ายเงินให้อาจารย์มานพนี่แค่นี้ลงไปให้จ่ายทางภาษีได้ไหมไม่ได้ ทางสรรพากรก็เลยมีมาตรการออกมาเขาเรียกว่าไม่ใช่มีมาตรการ มีแนวทางปฏิบัติขึ้นมาว่าการจ่ายเงินประเภทนี้ต้องทำเอกสารอะไรขึ้นมาประกอบถึงจะเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้
ครับ กรณีไม่มีเสร็จ
อือฮึ
ทำยังไงฮะแนวทางที่หนึ่ง
กรณีไม่มีใบเสร็จแต่ว่าอาจารย์มานพยินดีที่จะเซ็นรับเงินให้
ผมพร้อมที่จะให้คุณถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของผม
พร้อม พร้อมแล้วก็พร้อมที่จะเซ็นรับเงินด้วย
อ่า
อย่างนี้นะคะให้ทำใบรับเงินขึ้นมา
ให้ทำใบรับเงิน ทำใบรับเงิน
ให้ทำใบรับเงินขึ้นมาแล้วใครเป็นคนทำใบรับเงินเจี๊ยบ เจ้าของกิจการเนี่ยนะคะ เจ้าของ Yellow Accounting สมมุติ ทำใบรับเงินขึ้นมาเอง นะคะใบรับเงินแล้วก็กรอกข้อความลงไปในใบรับเงินว่าจ่ายเงินให้นายมานพสีเหลืองเนี่ยค่าซ่อมคอมพิวเตอร์จำนวน300บาท ไว้ที่เรียบร้อยแล้วคุณมานพเซ็นชื่อรับเงินขอสำเนาบัตรประชาชนถ่ายบัตรประชาชนเซ็นสำเนาถูกต้องแนบ
อ่า พร้อม ถ่าย สำเนา บัตรประชาชน แนบใช่ไหม
ค่ะ
แนบ
แนบแล้วคราวนี้เมื่อถ่ายสำเนาบัตรประชาชนแนบเรียบร้อยแล้วหากเป็นการจ่ายโดยการโอนเงินหากเป็นการจ่ายโดยเช็ค
อืม
ให้ถ่ายสำเนาใบโอนเงินให้ถ่ายสำเนาเช็คมาแนบด้วย
ว่ามีการรับจ่ายเงินกันจริง
ใช่ค่ะแล้วก็หากมีภาษีหักหน้าที่จ่ายซึ่งกรณีนี้ไม่ได้หักหน้าที่จ่ายอาจารย์มานพนะคะแต่ถ้าเกิดกรณีไหนที่มีการหักภาษีหักหน้าที่จ่ายก็ต้องเอาหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายมาแนบด้วย
ๆอ้าวทำไมคุณไม่หักค่าใช้จ่ายผมอ่ะคุณเป็นผู้จ่ายเงินนะ
ใช่ค่ะไม่หักเพราะจ่ายแค่300ค่ะมันไม่ถึง 1,000
ไม่เข้าเกณฑ์มาตรา3แต่ละศาสตร์
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อคุณจะทำใบรับเงินแล้ว คุณทำ มีสำเนาบัตรประชาชนถ่ายเอกสารแนบแล้ว
อืม
คุณมีสำเนาใบโอนเงินแนบหรือสำเนาเช็คแนบแล้ว
ครับ
คุณมี หนังสือรับรองหักค่าใช้จ่ายแนบละ ต่อมาตัวสุดท้ายก็คือคุณต้องมีใบสำคัญจ่ายแนบข้างหน้า
อืม
นะคะครบทุกอย่างนี้ถึงจะเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้
อืม
เป็นได้ทั้งทางบัญชีแล้วก็ภาษีคุณต้องทำแบบนี้อันนี้คือในกรณีที่จ่ายเงินแล้วไม่สามารถเรียกเอาใบเสร็จรับเงินจากผู้รับเงินจากเราไป
ครับ
แต่เขายินดีที่จะเซ็นรับเงินให้เราและพร้อมที่จะให้ถ่ายสำเนาบัตรประชาชน
อืมแล้วหน้าตาของใบรับเงินเป็นยังไงฮะ
ค่ะ เลื่อนลงมาเลย อันนี้ค่ะหน้าตาของใบรับเงินก็ชื่อด้านบนก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัด Yellow Accounting
อันนี้คือใครผู้จ่ายเงิน
ผู้จ่ายเงิน
อ่า
ชื่อผู้จ่ายเงินอยู่ด้านบนนะแล้วก็ที่อยู่ผู้จ่ายเงินแล้วเขียนว่าใบรับเงิน
ครับ
วันที่เท่าไหร่ข้าพเจ้า ในที่นี้คือผู้รับเงินจากเรา
ก็คือ
คุณมานพ
ผมผู้รับจ้าง
ข้าพเจ้านายมานพสีเหลืองอยู่บ้านเลขที่ 66/152 อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ได้รับเงินดังรายการต่อไปนี้ก็คือค่าซ่อมคอม
ค่าซ่อมคอม
ก็เขียนเข้าไปค่าซ่อมคอม
ค่าซ่อมคอม
คอมพิวเตอร์จำนวน1เครื่อง
300 บาท
300 บาท แล้วก็300บาทถ้วนลงชื่อเป็นผู้รับเงินมานพเซ็นลงชื่อ
มานพเซ็นชื่อปึ๊บ
มาเจี๊ยบเซ็นชื่อจ่ายเงิน
มาเจี๊ยบเป็นผู้จ่ายเงิน
นี่นะครบตามนี้อันนี้คือใบรับเงินแล้วค่อยเอาใบรับเงินนี้นะคะ แน
ประกบ
บกับสำเนาบัตรประชาชนแนบกับสำเนาใบจ่ายเช็คใบโอนเงินแนบกับสำเนาหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายแนบกับใบสำคัญจ่าย
ของมานพ แนบเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
แนบเสร็จก็แม็กติดกันค่ะ
แล้วเก็บไว้ที่ไหน
เอาไปให้นักบัญชีลงบัญชี
อ๋อ
ถึงจะเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีและภาษีได้
โอเค
แต่ถ้าเกิดคุณมีแค่ใบสำคัญจ่ายอย่างเดียวไม่สามารถ บัญชีและภาษีได้นะ
งั้นผมถามกรณีต่อไปในกรณีที่ผมเนี่ยกรณีที่คุณไม่ได้มาจ่ายคนอย่างผมเพราะคนอย่างผมเป็นคนดีพร้อมที่จะให้คุณถ่ายสำเนาว่ารับเงินจ่ายจริงๆผมไม่เลี่ยงภาษีหรอกถ้าเกิดคุณเอาไปจ่ายเงินให้กับคนขี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เขาไม่มีเวลาจะไปถ่ายสำเนาบัตรประชาชน ให้กับคุณอ่ะ
เขาไม่ให้ถ่ายอยู่แล้ว
เขาไม่ถ่ายด้วยหรือไปจ่ายมีหน้าบ้านมีรถมาขายไม้กวาดอย่างเงี้ยฮะเขาไม่ให้ถ่ายสำเนาอยู่แล้วเขาบอกเอาเงินมาเอาของไปจบ
แล้วเขาเป็นคนต่างด้าวด้วยอ่ะ
อย่างเงี้ยจะทำไง คุยกันก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยจะทำยังไงอ่ะแปลว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยไม่มีสำเนาทำเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะมีแนวทางปฏิบัติขึ้นมาอีกนะคะนั่นก็คือว่าการที่คุณจ่ายพวกนี้เนี่ยออกไปถ้าคุณจ่ายจริงคุณจ่ายจริงแต่ไม่สามารถเรียกให้เขามาเซ็นรับเงินได้
อ่า มีทางอีก
ไม่สามารถมีสำเนาบัตรประชาชนได้ไม่สามารถเรียกใบเสร็จรับเงินจากเขาได้เนี่ยทำยังไงเขาเรียกว่าให้ทำใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงิน
อ่ะทำ ใบรับรอง แทน ใบเสร็จ รับเงิน อ่ะ
ทำใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินขึ้นมา ซึ่งใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนี้คือต้องรู้แน่ชัดเลยนะคะว่าสิ่งที่เราซื้อนั้นมันไม่ได้ใบเสร็จจริงๆแล้วมันก็คือทุกคนรู้กันอยู่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วว่าไม่ได้ใบเสร็จแล้วก็มันต้องเป็นพวกค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดเท่านั้น
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มันต้องขยายความเลยนะ ไอ้พวกนี้นะที่จะใช้ได้เนี่ยมันต้องเป็นค่าใช้จ่าย
เบ็ดเตล็ด
เบ็ดเตล็ด
ซึ่งคำว่าค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดก็คือค่าใช้จ่ายที่มันมีมูลค่าของเงินน่ะไม่มากจำนวนน้อยๆและต้องรู้แน่ชัดด้วยนะคะว่า
ธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติของมันจ่ายเงินไปประเภทนี้มันไม่ได้ใบเสร็จแน่ๆใช่จ่ายค่าวินมอไซค์จ่ายค่า
คือคนทั่วไปรู้กันว่าไม่ได้ใบเสร็จแน่
messenger จ่ายค่าซื้อไม้กวาด
ไม่ได้ใบเสร็จ ไม่ได้ใบเสร็จแล้วเขาก็ไม่ให้เราถ่ายสำเนาประชาชนด้วย
ใช่ค่ะพวกเบ็ดเตล็ดพวกนี้เนี่ย
และคำว่าเบ็ดเตล็ดมันจ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยสรรพากรมี limit ไหมว่าเบ็ดเตล็ดอะไร
เบ็ดเตล็ดนั้นเท่าไหร่
มันเท่าไหร่ต่อครั้ง
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแต่เราต้องรู้โดยธรรมชาติโดยพื้นฐานอยู่แล้วว่ามันคือค่าใช้จ่ายที่มีมูลค่าเงินไม่เยอะแล้วไม่สามารถเรียกใบเสร็จจากผู้ขายได้
แล้วกรณีแบบนี้จะทำยังไงให้เป็นค่าใช้จ่ายฮะ
ก็ทำใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย
คือใบนี้อ่ะ
ใบนี้ นะคะก็ขึ้นว่าใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินเนี่ยนะคะแล้วก็ชื่อที่อยู่ของกิจการเราห้างหุ้นส่วนจำกัด Yellow Accounting จะอยู่ด้านบนด้านล่างก็ได้แล้วแต่ถนัด
อ่า
นะคะขอให้มีข้อความครบมันเป็นแบบฟอร์มพื้นฐานเท่านั้นนะคะแล้วก็ ลำดับที่1
อ่ะวันที่เลยระบุวันที่เลยใช่ไหม
ระบุวันที่เลย
29 พฤษภาคม
ค่ะ
60
60จ่ายเงินค่าซื้อไม้กวาดค่ะอาจารย์
ซื้อไม้กวาด
ค่ะซื้อไม้กวาดนี้ก็คือไม้กวาดที่จะมากวาดบริษัทมากวาดออฟฟิศของเรา
ต้องเกี่ยวข้องกับกิจการด้วยนะฮะ
ต้องเกี่ยวข้องกับกิจการ
<laughs> อันนี้ที่เราพูดนี่คือมันเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจการ ที่ให้ทำให้กิจการดำเนินธุรกิจต่อไปได้ไม่ใช่รายจ่ายอื่นๆไม่ใช่รายจ่ายส่วนตัวนะอันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับกิจการนะฮะ
ใช่ ส่วนตัว ซื้อไม้กวาดจำนวนเงิน120บาท120 บาทแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เป็นตัวอักษรนะคะ120 บาทถ้วน
อ่า
ข้าพเจ้าด้านล่าง20 บาทถ้วน
120 บาท ถ้วน
ค่ะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านี่คือใครข้าพเจ้านี่ก็คือ
ผู้จ่ายเงิน
พนักงานของไม่ใช่พนักงานของเราที่เป็นผู้เบิกเงินไปซื้อไม้กวาด
ก็ผู้จ่ายเงินไงทำไมพนักงานก็เป็นคนจ่ายตังค์
ก็คือชื่อพนักงานนะไม่ใช่ชื่อบริษัทนะ
เออใช่ดิ
ผู้จ่ายเงินคือบริษัท
ใช่อันนี้ชื่อพนักงานผู้จ่าย
ผู้จ่ายเงินคือบริษัทแต่ข้าพเจ้าตรงนี้ก็คือชื่อพนักงาน
ก็คือเอาเงินไปจ่ายอ่ะ
คนที่เบิกเงินคนที่เบิกเงินเอาเงินนี้ไปจ่าย
ใช่เช่น
ก็คือ
สมมุติคุณเป็นพนักงานบัญชี
ก็นางสาวกนกไลวินบุรินนันท์
คุณชื่อเจี๊ยบ
ค่ะ
อืม โอเค
ตำแหน่งพนักงานบัญชี ก็คือบัญชีไปซื้อหากจัดซื้อไปซื้อก็จัดซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
ขอรับรองว่ารายการข้างต้นนี้ไม่อาจเรียกเก็บใบเสร็จรับเงินจากผู้รับได้และข้าพเจ้าได้จ่ายเงิน ได้จ่ายไปในงานของทางห้างหุ้นส่วนจำกัดโดยแท้ตั้งแต่วันที่
29
29 พฤษภา
ครับ
60 ถึง 29 พฤษภา 60
อ่า
ก็เลยเซ็นชื่อเจี๊ยบเข้าไปแล้วก็ผู้อนุมัติก็คือกรรมการหรือหุ้นส่วนผู้จัดการ
อันนี้เจี๊ยบนะฮะส่วนเจ้าของกิจการเนี่ยคือมานพ
ข้างล่าง ก็ มานพ
ก็เซ็นอนุมัติ
เซ็นข้างล่างอนุมัติ
อืม
เอาใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนี้มาแนบกับใบเบิกเงินหรือมาแนบกับใบสำคัญจ่าย แม็กติดกันส่งให้บัญชีลงบันทึกบัญชีได้เป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งทางบัญชีและภาษี
อืม
แต่ถ้าหากว่าค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดดังกล่าวรู้แน่ชัดว่ามันต้องมีใบเสร็จแน่ๆเช่นไปซื้อปากกาค่ะอาจารย์
อืม
ไปซื้อปากกาที่เซเว่น ได้ใบเสร็จรับเงินมานะแต่ว่าใบเสร็จรับเงินที่ได้มาจากเซเว่นเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อเนี่ยนะดันทำหายแล้วก็มาเขียนตรงนี้ว่า เป็นค่าปากกาซื้อจากเซเว่นแล้วทำใบเสร็จรับเงินหายไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้
อ่าอย่างนี้ผมบอกเลยซื้อปากกาบนสะพานลอยมีคนมาขาย
อะอย่างนั้นก็ไม่มีใครรู้กับคุณแต่ถ้าเกิดคุณมาเขียนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
มาซื้อจากเซเว่น
<laughs> ไม่ได้นะ
เออทำขายไม่ได้นะต้องมีหลักฐานนะฮะ
ไม่ได้ ต้องมีหลักฐานอย่างนั้นต้องมีหลักฐาน
อ่ะจบไหมฮะอันนี้
หรือ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะหรือการที่คุณเนี่ยไปซื้อแล้วคุณได้ใบเสร็จรับเงินมาแต่ใบเอ้ยได้ใบกับได้บิลเงินสดมาแต่บิลเงินสดหรือใบส่งของที่คุณได้มานั้นมันไม่ถูกต้องแล้วคุณมาบอกว่าเป็นใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
เช่นเหมือนกับที่ผมเคยไปซื้อใช่ไหมไปซื้อวัสดุก่อสร้างมาแล้วเขาเขียนว่าสด
ค่ะ
อย่างเงี้ยแต่จริงๆมันมีที่อยู่ของผู้รับมันมี
อืม อืม
ชัดเจนอ่ะ
ชัดเจน
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เพราะว่ามันมีบิลเงินสดอยู่แล้ว
อืม
คุณได้บิลจากเขาแล้วแต่บิลนั้นมันไม่ถูกต้องมันคนละเรื่องกัน
ครับ
อ่ะสรุปเลยก็คือจะทำแบบนี้ได้ต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่กิจการนั้นจ่ายไปจริงและเอามาใช้ในกิจการด้วยไม่ใช่เป็นการจ่ายส่วนตัว
ครับ
ไม่ได้ด้วยนะคะค่ะก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ค่ะอาจารย์
และ อ่า ครับก็อย่างนี้เลย
ค่ะ
จบนะฮะ
จบ